วันเล็กว่าเนี่ยหลายพื้นที่ก็ฝนตกหนักอย่างเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ตกหนักเหมือนเกิดเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีน้ำจากเขาคอหงแล้วก็น้ำที่อยู่ในคูคลองระบายต่างๆน้ำมันระบายไม่ทันมันก็เลยทำให้มีเออหล่อนในผิวถนนบางแต่ว่าตอนนี้โดยภาพรวมทั้งหมดสถานการณ์ลบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาย้อนไปแล้วบรรยากาศว่าเป็นแบบปรือบางนะคะเพราะว่าเรื่องของสถานการณ์น้ำในทางชลประทานที่สิบหกเองก็มีการยืนยันนะว่ายังไม่น่าห่วงในส่วนของเขตเทศบาลนครหาดใหญ่และว่าเนี่ยน้ำที่มันเออหล่อนบนถนนเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไหลมาจากคอหงแล้วก็ระบายไม่ทันขณะที่คลองลักทั้งสองคลองค่ะตอนนี้ก็ยังรับน้ำได้อีก
ครับ ครับ อืม อา นั่นน่ะ ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายการุณแปลงรัฐผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบหกกบอกนะคะว่าน้ำที่หล่อนถนนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่และว่าเนี่ยเป็นน้ำที่มาจากฝนเนี่ยตกลงมาประกอบกับน้ำจากเขาคอหงที่มีปริมาณฝนตกลงมาถึงหนึ่งร้อยสิบสามมิลลิเมตรก็ไหลลงมาสมทบทำให้น้ำเนี่ยระบายไม่ทันเออหล่อนเข้าท่วมถนนในพื้นที่นะคะทางสำนักงานชลประทานที่สิบหกค่ะก็เลยได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณคลองเตยเพื่อจะเร่งระบายน้ำทำให้ช่วงบ่ายเขาเรียกว่าในระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องจนตอนนี้ก็ลบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วส่วนระดับน้ำในคลองไส้ลักค่ะทั้งคลองอุตภเปาแล้วก็คลองรอนึงหรือว่าคลองภูมินาถดำริรองรับน้ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การระบายน้ำก็ยังทำได้ดีไม่เกิดปัญหาแล้วก็ยังสามารถรองรับได้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยืนยันว่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ยังไม่น่าห่วงค่ะ
ขณะที่ในเขตเทศบาลเมืองควนลังนะครับที่เกิดน้ำท่วมสูงปัจจุบันระดับน้ำลดลงโดยชลประทานที่สิบหกครับได้นำเครื่องสูบน้ำติดตั้งในพื้นที่แหล่งระบายน้ำและเดินเครื่องสูบน้ำที่ประตูระบายน้ำบางยี่เพื่อแรงพลองน้ำออกสู่ทะเลสาบ songkhla ให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับจังหวัด songkhla พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คืออำเภอระโนดอำเภอสทิงพระนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านผลผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับอย่างไรก็ตามชลประทาน songkhla ก็ได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำในลำคลองสายต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ
ภาพที่เห็นนะเป็นภาพแหลกว่านะคะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่แถวผาสว่างแถวสามสิบเมตรแล้วก็แถวแถวคลองหงฝั่งนั้นนะคะก็จะอยู่ในช่วงของบริเวณที่อยู่แค่กับเขาคอหงก็เป็นน้ำที่ไหลมาจากเขาคอหงไหลลงมาซ่อมถบบวกกับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมันระบายไม่ทันตอนนี้ระบายทันแล้วแห้งแล้ว
ครับ อืม ใช่ ครับ แห้งเรียบร้อยแล้ว